สวัสดีครับพี่หลวง
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับเกมการชกของไคโตะเมื่อกี้นี้
ก็ต่อยได้ตามที่ซ้อมมานะครับ แล้วก็โดนเยอะนะวันนี้เขาก็โดนเยอะวันนี้เขาก็โดนเยอะ
ใช่ครับผมเห็นแต่โดนแข้งซ้ายแต่ละทีนี่กระเด้งมากระเด้งไปแต่ว่า
แต่ ก็เสียดสีไปแล้วเขายุบ เพราะเราทำการบ้านมาอยู่แล้วให้เตะ ต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้า
ไฟนี้เขามาเก็บตัวที่ค่ายเดชรัตกี่วันนะพี่หลวง
ก็ 2 อาทิตย์กว่าครับ ก็ซ้อมที่ค่ายทุกไฟต์ครับ
ถือว่า ไฟอ๋อถือว่าได้วิชาความรู้จากการซ้อมขึ้นมาชกบนเวทีเลย
ใช่แต่ว่ามันยังมีต้องปรับคือชกญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชั่งก่อนวันหนึ่งอันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจว่าอันนี้เราชั่งเช้า
ชกเย็น
ชกเย็นเราก็ต้องปรับ
แล้วตรงนี้พี่หลวงได้บอกกับไคโตะยังไงบ้างครับหรือว่าเขา
ก็บอกครับบอกว่าเขาเป็นคนน่ารักมากเขามีวินัยและดีใจกับเขาที่เขาชนะเพราะเขาตั้งใจฝึกซ้อมนะครับ ก็ขอบคุณ ไปยังค่าย TPM ด้วยนะครับเพราะว่าผมพาไคโตะไปปั้มที่ TPM ด้วยนะครับก็ค่าย TPM กับค่ายเดชรัตก็จะเป็นค่ายพี่ค่ายน้องกันช่วยปั้มช่วยซ้อมกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ แล้วคู่ชกคนต่อไปของไคโตะ
ได้ข่าวว่าจะต่อยกับเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยครับสนุกแน่ครับเพราะไฟเตอร์ก็เพชรโทก็ไฟเตอร์ประเภทบู๊เหมือนกัน
ว่าไม่มีใครถอยให้ใครแน่
แล้วก็ผมก็ มั่นใจนะเพราะว่าเพชรโทก็เคยมาอยู่กับผมเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยก็เคยมาอยู่กับผมผมก็รู้จักว่าจะต้องต่อยยังไงอะไรแบบนี้
ว่าทั้งสองคนนี้ก็เป็นศิษย์
ก็เป็นลูกศิษย์ผมทั้งคู่ครับ
แต่ว่าพี่หลวงก็มองว่าเกมน่าจะออกมา
สนุกครับสนุกสนุกสนุก
พิกัดเท่าไหร่ครับที่เจอเพชรโท
ก็น่าจะพิกัดนี้ครับพิกัดนี้นะครับ
แล้วผลงานของไคโตะนี่มีตรงไหนบ้างครับที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขครับ
ก็เขายังต้องแก้คือลูกเข่าเพราะเขา
อ๋อ ด้วยสัญชาติเชื้อชาติของต่างชาติ
สัญชาตญาณ เพราะว่าพอเขาจับปุ๊บเขาจะ เราก็ต้องฝึกให้เขาขวาง
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ฟังชื่อนี่ไคโตะนี่เหมือนนักมวยไทยเลยนะทรงการต่อยการชกการเดิน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ก็ดี
โดยรวมพี่หลวงพอใจผลงานไหมครับ
ก็พอใจครับพอใจดีใจเขามากวันนี้เขาตั้งใจ มากขยันไม่ต้องมีระเบียบวินัยมากครับ
วันนี้ที่เห็นได้ชัดเลยความแข็งแรง
ความแข็งแรงครับความแข็งแรง
โดนแข้งซ้ายไปแต่ละทีนี่
โอ้โหโดนเยอะครับโดนเยอะ
ยังไม่หยุดเดินจนเอาชนะได้
โดนเยอะครับ
พี่หลวงฝากแฟนๆที่ติดตาม
ก็ฝากขอบคุณ FC แฟนคลับไคโตะแล้วก็ค่ายมวยเดชรัตน์นะครับและเพชรฉลูกันนะครับก็จะทำผลงานให้ดีต่อไปนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับไคโตะเป็นไงครับ
ครับผม
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ชนะแล้ว
What do you think? What do you think?
ดีใจครับ
ดีใจ ตรงไหนบ้างครับที่คิดว่าเอาชนะเขา แข็งแรง
แข็งแรงครับ
ดีใจฝากแฟนๆ FC หน่อย
今日は応援ありがとうございました。なんとか勝ててよかったです。
นี่เป็นภาษาไทยได้ไหม
วันนี้ขอบคุณมากครับ ต่อไปสู้เต็มที่ครับ
ครับผมยินดีด้วยครับผมไคโตะครับผมยินดีด้วยครับผมครับ
นี่นะก็เป็นไคโตะนะก็เข้าใจได้นิดหน่อยนะครับ
สวัสดีครับบรรยากาศ